สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดังแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็น 5 นาทีของแรงงาน ประเทศไทยนะคะตะกี้นี้ฟังแรงงาน ต่างประเทศแล้ว ก็จะเล่าสั้นๆนะคะ จริงๆ ปีนี้ชื่นชมมากเลยสสส.จัดงานเนี่ย เมื่อ2 ปีก่อน3 ปีก่อนเนี่ยคนไม่เยอะขนาดนี้ ปีนี้คนเยอะมากนะคะ คนเยอะมากแสดงว่าภาคีเครือข่ายที่เราทำกิจกรรมกันมาเนี่ย ค่อนข้างขยายไปรุดหน้า ดิฉันชื่ออรุณีศรีโตนะคะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่จะเรียกว่าป้ากุ้งป้ากุ้ง สมัยก่อนนี่ก็เรียกพี่กุ้ง เจ๊กุ้งน้ากุ้ง ขึ้นมาเป็นป้ากุ้ง แล้วบางคนก็เรียกอาม่ากุ้งแล้วอะนะคะ ก็ ทำงานในระบบ ก็ต่อสู้เรียกร้อง พยายามสร้างการเปลี่ยนแปลงมา ตลอด พอออกงานมาตั้งแต่ปี 2543 นี่ก็มาเป็นแรงงานนอกระบบ สิ่งที่ทำแรงงานนอกระบบเนี่ยพี่น้องเอ้ยเชื่อไหมว่ามันลำบากจริงๆ แรงงานนอกระบบเนี่ยนอกจากไม่มีตัวบทกฎหมายกลไกอะไรในการที่จะช่วยให้เขาเข้าถึงสวัสดิการ เข้าถึงสิทธิ์ ไม่มีอะไรสักอย่างแรงงานนอกระบบเนี่ยซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ด้วยนะ แรงงานนอกระบบเนี่ยเขาบอกโอ้โหตามสถิติเนี่ยเขาบอกว่ามีประมาณ 20 กว่าล้าน แต่อยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ยประมาณ 11 ล้านณขณะนี้ เมื่อก่อนเนี่ยแรงงานในระบบเนี่ยอยู่กับประกันสังคมเนี่ยก็ 11 ล้าน แรงงานนอกระบบสมัครเป็นสมาชิก ประกันสังคมนี่ก็ 11 ล้าน นะคะก็กลายเป็นว่าเข้ามาอยู่ในระบบประกันสังคมมากขึ้น แรงงานนอกระบบนี่ถ้าท่านทั้งหลายได้ไปสัมผัสหรือใกล้ชิดเนี่ยจะรู้เลยว่าเขายากลำบากพูดง่ายๆแรงงานนอกระบบก็คือไม่มีนายจ้าง เมื่อไม่มีนายจ้างเนี่ยถ้าไปทำงานก็จะได้เงิน ถ้าไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้เงิน ช่วงโควิดเนี่ยลำบากมากนะคะช่วงโควิดมา 2-3 ปีเนี่ยดิฉันทำงานกับชุมชน ทำงานกับชุมชนทำงานกับชาวบ้าน มีทั้งวินมอเตอร์ไซค์ มีทั้งกลุ่มเย็บผ้า มีทั้งนวดแผนไทย มีทั้งแม่ค้าแม่ขายซึ่งเป็นอาชีพอิสระทั่วไป เวลาเราไปเยี่ยมเขาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราพยายามไปถึงพื้นที่เลย แล้วก็ได้งบสนับสนุนจากสสส.เนี่ยก็ลงพื้นที่ไปหาเลยวินอยู่ตรงไหนเย็บผ้าอยู่ตรงไหน ใช่ไหมคะแล้วก็นวดแผนไทยอยู่ตรงไหน การทำงานเชิงพื้นที่เนี่ยได้สัมผัสวิถีชีวิตเราก็มีอะไรก็ไปบอกเขาสักนิดหนึ่งโดยเฉพาะเน้นเรื่องสุขภาพนะคะเน้นเรื่องสุขภาพ แต่ช่วงโควิดเนี่ยไอการไปเข้าถึงเขาก็ยากขึ้น เวลาคุยก็ต้องห่างๆเวลาคุยกับวินมอเตอร์ไซค์ก็คุยกันห่างๆไม่ให้ใกล้กัน เวลาจัดกิจกรรมเนื่องจากว่าโควิดเนี่ยเขาจัดกิจกรรมเขาบอกโอ้ป้าอรุณีป้ากง ผู้ว่าสั่งมาว่านั่งคุยกันไม่เกิน20คน ถ้าจะคุยกันมีกิจกรรมเรื่องสุขภาพนี่แหละคุยเรื่องโควิดระวังตัวแบบไหนโอ้กินข้าวร้อนช้อนกลางทำตัวยังไงแต่เขาไม่ให้นั่งคุยกันคนเยอะๆสถานการณ์โควิดเนี่ยมันทำให้แรงงานนอกระบบซึ่งลำบากมากอยู่แล้ว ยากอยู่แล้วชีวิตประจำวันยากอยู่แล้วเนี่ยลำบากมากกว่าเก่าอีก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องถึงเข้าถึงสิทธิ์ไม่ การบริการต่างๆแต่เราทำงาน เราให้กำลังใจนะคะแล้วเราให้กำลังใจทุกคนว่าขอให้ทุกคนมีความ ตั้งใจ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกท่านทั้งหลาย ท่านที่นั่งอยู่ณห้องประชุมใหญ่ๆโตๆนี้นะคะ ถ้าเรามีความมุ่งมั่น และเรามีความตั้งใจ และเราก็มีความที่จะให้เขาเนี่ย มีสิทธิ์มีเสียงมากขึ้นเนี่ยเราทำได้นะ พี่น้องทั้งหลาย แกนนำนี่แหละสำคัญที่สุด แกนนำจะต้องไปคุยจะต้องไปแลกเปลี่ยนและจะต้องกระตุ้นให้เขามีความกล้าหาญกล้าหาญ เมื่อเช้าท่านรัฐมนตรีเปิดงาน ท่านรัฐมนตรีบอกว่า อยากให้เป็นเหมือนดาราเกาหลีมีคนมารีดไถเราต้องไม่ยอมไม่ยอมแต่คนไทยต้องรวมกลุ่มกันก่อนนะคะคนเดียวเนี่ยมันก็ยังไม่กล้าเท่าไหร่นะ มันก็ไม่กล้าเท่าไหร่ถ้าเรารวมกลุ่มกันที่ฉันไปทำเนี่ยกลุ่มอาชีพ กลุ่มวินกลุ่มเย็บผ้า แล้วก็จัดการศึกษากับเขาแล้วก็พยายามที่จะไปเป็นเพื่อนเขาสังคมไทยนี่พี่น้องทั้งหลาย สังคมไทยเนี่ยถ้าเราไปติดต่อหน่วยราชการเนี่ยท่านเชื่อไหม ถ้าเราไม่อาศัยความอดทนเนี่ยก็ยากลำบากนะยากลำบากเราอาจจะไปวันนี้แล้วยังไม่ได้เรื่องก็ไปพรุ่งนี้อีก ถ้าไปพรุ่งนี้ยังไม่ได้เรื่องเราก็ไปปะรืนนี้อีก แล้วก็เข้มแข็งไว้นะคะเข้มแข็งไว้เวลาเขาติดต่ออะไรส่วนราชการเนี่ยเวลาเขาบอกว่าโอ้ไม่ได้หรอกป้าเรื่องนี้ไม่ได้แล้วมันจะทำได้ทำแบบไหนอะ ทำได้นี่ทำแบบไหน เพราะนั้นขอให้พวกเรามีกำลังใจ แล้วก็รวมกลุ่มกันนะคะแล้วก็มีพลังในการต่อรอง อย่าลืมนะคะ ปีนี้ปี 2566 เนี่ยเป็นปีสำคัญมาก พวกเราจะมีอำนาจเพิ่มขึ้น ก็คือ จะมีการเลือกตั้งเขาว่าอย่างนั้นนะ เพราะนั้นเนี่ยพวกเราจะต้องรณรงค์ในการที่จะต้องหนึ่ง เลือกตั้งเลือกให้มีรัฐบาลดีๆให้ได้อะ เลือกรัฐบาลดีๆให้ได้ให้มีผู้แทนดีๆให้ได้ อำนาจอยู่ในพวกเรานะ เนาะอย่าเลือกผิดนะพี่น้อง ขอให้พวกเราช่วยกันทำสังคมที่เป็นธรรมอ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเท่าเทียมกันลำบากแต่เราสามารถสร้างสังคมที่เป็นธรรมได้แล้วผู้สูงอายุอย่างที่ฉันนี่สู้มาตั้งแต่ในโรงงานก็สู้นอกโรงงานก็สู้ก็ยังยืนหยัดอยู่นะคะยืนหยัดอยู่แล้วก็อาศัยว่าดูเรื่องสสสเนี่ยสสสเขาบอกว่าสูงอายุแล้วเช้าๆก็เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย ก็ออกกำลังกายได้นะคะขอให้พวกเรามีกำลังใจเข้มแข็งแล้วก็รวมกลุ่มกันทำให้สังคมไทยลดเหลื่อมล้ำให้ได้สวัสดีนะคะ